มีเนี่ยไอ้รถดำมันอะรถดำมันอะรถดำมันเป็นตัวหลุดอะเอาเอาก่อนได้ปะ
นาโนมันก่อนดิ
เอาก่อนได้ปะเอาเอาเอารถ เอารถดำมันก่อนได้ปะรถดำมันนอกไฟอะเห็นปะ รถดำมันนอกไฟเห็นปะ
ปืนปืน
เครื่องบินเหลืองแอดมินเขาถามนะ ซ้ำอยู่ไหม
อยู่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 แป๊บนึงครับ ว่าว่าว่าครับ
อ่ะแอดมินลองลองว่าอีกทีได้ไหมครับ
ไม่ผมไปเร่งเขาให้ไหมครับเพราะว่าเขาฝั่งนั้นน่าจะแคสกัน
เรามาเลยไปแล้ว
แล้วมันควรจะโดนปรับหรือเปล่าครับเนี่ยมันสิบแปดแล้วนะครับมัน
ดังนั้นก็
ควรเล่นเท่าที่มี
ไม่ใช่เขาคนเล่นเขาที่มีครับทำมาทำสันดาน
เราก็เก็บเก็บหลักฐานไว้เลยครับเราเก็บ
ไม่ใช่คือเขาแอดแอดต้องไปบอกเขาให้เข้าเท่าที่มีมีเท่าไหร่ก็ต้องเข้ามาก่อนไม่ใช่มาทำอย่างนี้
ไม่ใช่มาทำแบบนี้ครับฮัลโหล
อ้าวแม่งทีนี้หาย ดีเนาะ
คุณละปวดหัว
เข้าไปด่าแม่งเลยดีกว่าไม่มาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำแล้วกับเรามีติเพื่อน
เอาด้วยนะ
ไอ้ของมีทุกคนด้วยผมว่ามันโปรแน่เลยวะมันเสียไม่ได้ด้วยด้วยการที่มันไม่เล่นตอนคนมาแคสนั่นแหละ ทุกคนนะ
มาแล้วนะมาแล้วนะ
หาปืนนะหาปืนนะ เขามาแล้วอะเอาไง เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว หาปืนไหมมันรถน้อยอะเพราะว่ามันน่าชนง่ายกว่าปะ
คุมเอาไง
อืมรถมันกำลังรออะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย
อดีตมันเข้าวงแล้วนี่
กำลังแบบเพราะว่าเราไปหาปืนก่อนเดี๋ยว
ก็มันชนได้เลยแต่ว่าแบบนี้
ชนได้เลย
มันมัน มันจะน้อยมันน้อยไปวะ
อะไรนะ
มันน้อยไปปะไม่น้อยนะเยอะอยู่นะ
ไม่น้อยไม่น้อยพี่
เยอะอยู่นะพอๆเราเลย
ไม่น้อยไม่น้อย
ชนดิชนดิ
เข้าวงเฉย ชนไปดิทำอะไรอะกลัวอะไรอ่ะเฮ้ยเราเล่นลี่เว้ยไอ้เหี้ยมึงกลัวอะไรเนี่ย
มึงหาปืนนี่
ปืนปืนอยู่ซีวิกสีแดง
ซีวิกสีแดงเหรอ
อีกรถสีสีแดงนะ
ตรงไหนตรงไหนเว้ยซีวิกสีสีตรงอยู่ตรงไหน
แป๊บนึงพี่โดนชนพี่โดนชน
เห็นแต่ เฮ้ย
ตรงกลางนี่ตรงกลางตรงกลาง
บี เอ็ม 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 หัวเขียวบีเอ็มหัวเขียวบีเอ็มหัวเขียวหลังหลังบ้านมันหลังบ้านมันบีเอ็มหัวเขียวหลังบ้านมันบีเอ็มหัวเขียวหลังบ้านมันรถสี่นั่งนั่งเดียวนั่งเดียวดิบีเอ็มบีเอ็มตรงกลางเลยตรงกลางเลยตรงกลางเลย
อยู่ตรงกลางแลนเวย์
ความอยู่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 รถสี่มันความอยู่
กำลังอยู่เพื่อนชนรถ
อันนั้นปืนอันนั้นปืนอันนั้นปืน
ควันขึ้นแล้วนะควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
ความขึ้น ระวังเราเราเอาให้ออกได้นะเว้ยโดน อี เอ็ม พี เยอะ
มันจะพังมันจะพัง
เราจะพังรถมันจะพัง
เอาเอาให้ออกได้เอาให้ออกได้ อี เอ็ม พี นะอย่าโดน อี พี เยอะนะอย่าโดน อี พี เยอะนะมึงปล่อยปืนมึงปล่อยปืนไอ้นี่ไปปล่อยปืนฟีนาโนมันไปปล่อยปืนปล่อยปืน
วาง
วางวางออกมามา ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนเอาเอาตัวเอาตัวหลุดก่อนได้ไหมเอาตัวหลุดก่อนได้ไหมมันมีไอ้ปืนมันมีเนี่ยไอ้รถดำมันอ่ะรถดำมันอ่ะรถดำมันเป็นตัวหลุดอ่ะเอาเอาก่อนได้ปะ
นาโนมันก่อนดิ
เอาก่อนได้ปะเอาเอาเอารถ เอารถดำมันก่อนได้ปะรถดำมันนอกไฟอ่ะเห็นปะ รถดำมันนอกไฟเห็นปะ
ปืนปืนมันตกหลังไฟเห็นป่ะ
ลงลงดิลงดิลง
เพื่อนเราลงไปแล้วนะเพื่อนเราลงไปเล่นแล้วนะเพื่อนเราลงไปเล่นแล้วนะ
ลงลงลง
เพื่อนเราลงไปเล่นแล้วนะ ลงไปเล่นแล้วนะ
ลงแล้ว
ไปไปไปผมเอาศพเอาศพไปเอาศพไปเห็นไหมมีพอเก้าหนึ่งยิงดิยิงดิยิงดิ ยิงดิยิงดิหน่อยหน่อยหน่อย
โง่เหี้ย
พี่เถอะ
ปิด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 
มันไกลเกินว่า
เลยชุบเลยหัวเหลืองหัวเหลืองชุบเลย เล่นเล่นก่อนเล่นก่อนตรงนั้นเล่นก่อนเล่นก่อนในหัวท้อง
เฮ้ยมึงอยู่ตรงไหนกันเยอะมึงกลับเข้าไฟมาเร็ว
กลับมากลับมาแล้วมึงเอาศพมา
ไฟกลางเลยไฟกลางเลยเร็วไฟกลางเลยเร็ว
กลางมาเล่นกลางผ่าทิ้งไว้แถวนี้ก็ได้พี่น้อง
พี่เจหลังหลังพี่เจพี่เจยิงก่อนดิเจ
กลับมา
ไฟกลางมา
นะเจ๊
เกี่ยวหน่อยแดนแดนเกี่ยวหน่อยแดน
ตกแล้วตกแล้วตกแล้วเอาศพเนี้ยส่งมาด้วย
เด็กเหี้ย
เซนเซนโตโนแดงขอบขอบไฟ
สวยสวยสวยเอา
ทำได้ไงอ่ะครับถามหน่อย
มีดมีดมึง
ยิงหน่อยยิงหน่อยไปเพื่อนโดนไปไปยิงหน่อย กดไว้กดไว้กดไว้ กดหน่อยกดหน่อย
เหมือนป่ะพีตรงนี้นะกองใหญ่นะศพนะ
ยี่สิบสองอ่ะลงศพใกล้ๆได้ปะลงเล่นศพใกล้ๆได้ปะวันเรายี่สิบสองอ่ะปืนวนมาหน่อยดิปืนวนมาหน้าหน้าเนี่ยดิมีปืนตัวนึง
เอ็มพีไปเลยลูก้าตัวนี้มีเอ็มพีป่ะ
เจเจไปด้วยเจ
กูอ่ะ
โอ้ยน้อง
เข้ามานะ
แค่สองตัวมึงจะนัวอะไรกันวะ
ไหนไหนไหนไม่สาพี่อยู่
รถรถแดงนี่คือพวกมันปะ
รถแดงนี่คือพวกมัน
ไอ้เหี้ย
ไปไปเฝ้าศพได้เปล่าเราคืนแล้วไปเฝ้าศพได้เปล่า
แท็กแดงมันในของไอเจนะแท็กแดงแท็กแดงของไอเจแท็กแดงของไอเจ
เฝ้าศพได้ไหมเฝ้าศพได้ไหมเรา
เพื่อนหน่อยดีมึงมาเฝ้าศพ
คืนแล้ว ใครใครใครเข็นรถอ่ะ
ติดติดแดกไอ้สัตว์ฮะติดแดกกับมึง
มีหมดแล้วปะ
ยังเหลือแท็กแดงบ้านมันเนี่ย
แท็กแดงของไอเจไม่ใช่หรอเจครับอยู่ ศพไปรวมศพรวมศพ
เอาศพซ้ายหน่อยดินะ
มือลงศพคืนแล้ว
เลยศพหนึ่งอ่ะ
สองศพอ่ะมาแล้วปะ
ศพไปพี่พี่ฮัท ไปด้วยนะพี่ฮัท
แป๊บนึง
รถปืนมันหลุดอ่ะให้เล่นรถมันไหม
แล้วแต่มันมันมันอินมากเลยอ่ะมันด่ากูอย่างเดียวเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยขี้ข้าไอ้เหี้ยแกงเสียไอ้ควายห่วยป้าไอ้เหี้ยกระจอก
ไปแล้วแล้วแล้วมันรู้ได้ไง
ไอ้เหี้ยให้ทำเชี่ยตัดเหี้ยแกขายควาย
เหี้ยเหี้ยชิบหายใส่เหี้ยแกงกากเลย ควายเลยโคตรกากเลยเหี้ยขยะกากเลยเหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรจะอินเหี้ยอะไรควาย
ไอ้เหี้ยเพกูทุกที่ไอ้ควาย
ไปติดฟอร์มใหม่เหี้ยควายเหี้ยแกง
ไอ้เหี้ยใต้ตีนไอ้ควย
ควายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันก็สีแดง
ไปไอ้เหี้ย
ไปควยไป
เล่นก็ไม่เป็นในควาย
ไปจบแล้วเดี๋ยวหมอเคลียร์เอง
มามามา
ไปจบแล้วเดี๋ยวหมอเคลียร์เอง
ออกนะออกนะ
ไม่อันนี้ผมอยากรู้ว่ามัน
ไม่มึงมึงฟังฟังฟังมึงผิดพอยต์ไปหมดเลยเว้ยคือวิ่งเอาศพออกมึงอยู่ตรงไหนมึงก็วิ่งไปทางนั้นดิมึงจะวิ่งเอาศพไปรวมกันหาแม่มึงไงให้มันกู้ได้หรอ ใครเป็นคนสั่งให้มึงเอาศพไปรวมมันวะ คือพอยต์คือมึงเอาศพไปกระจายเว้ยเพื่อให้ไฟมันกระจายแล้วมึงรวม มึงเสือกเอาศพไปรวมให้มันแล้วไปนั่งเล่นเฝ้าบ้านควรให้มันไฟตรงเลยอย่างเออ
เออ
เฮียอะไรของพวกมึงวะเซนเกมควย
ไปตรง เนินฝั่ง
ดูวอนะอย่าอย่ากักรวมนะเว้ยมึงค่อยกักรวมตอนที่แบบมันไม่มีคนแล้วอะแล้วมึงกักได้นะเพราะมีมึงมีนาโนกันอะ
แต่โน่นเป็นไรอ่ะไม่ลงรถ
คุยกว่ากูจะลงรถได้สั
พี่ตามขอ อี เอ็ม พี เพิ่มไปเลย
ได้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 เจอเจอเจอข้างวงข้างวง
เดี๋ยวก้าหน่อยเดี๋ยวก้า
ไปฉีดไปฉีด
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ลงรถนะไปฉีด
ซัมเมอร์มันขังกูไว้ในรถเว้ย
ตามเขาเถอะ มึงคิดว่าไง ว่ากูฉลาดไหมไอ้เหี้ย
ลุงลุงมันมันกดมันกดชิป E ในไฟได้เลยเหรอ
ก่อนละสองตัวแล้วกันนะ
พังอะได้
ตก
จริงเหรอ
ฉันรถพังเข็นรถอะได้
แล้วพังเข็นรถออก
ได้ด้วยเหรอ
มันชิป E แล้วไฟได้เหรอ
ลุงไม่ได้ลุง
เจ๋งว่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวขึ้นขึ้นดิน้อง
เห็นลุงเข็นยาวเลยอะ
เดี๋ยว
เนี่ยแล้วไม่มันไปเยี่ยวอ่ะเอาไงดีวะจาน
มันมีนาโนหรือเปล่าวะ
มา อี เอ็ม พี กูมา อี เอ็ม พี กูมา อี เอ็ม พี กู
เฮ้ยไปเอา อี เอ็ม พี นะเว้ยใครใครหมดอ่ะใครใช้ไปอ่ะมีมีมาตลอดนะเว้ย
ไหนวะ
มึงมึงเวลามึงเล่นมึงดันขึ้นไปได้ปะวะมึงจะกลัวอะไรวะ
คนคนแจกกันเหรอวะ
นี่ตรงรถเซรถเซนอ่ะ
อ๋อ
พี่พี่โอพี่ไว้ชน
ใครนะ
พี่ไว้
โอ้ไอ้หน้าหีเหี้ยกูคิดไปแล้วไอ้สัตว์มันกูตอนแรกกูนึกว่าเป็นเพื่อนมัน
ไม่คือ
ไม่น่าใช่
ไอสัตว์ไม่คือความเจ๋งคือมันมันเอาหายสองอ่ะรถรถเพื่อนอ่ะเว้ย
แล้วมึงรู้ไหมกูลงไปอ่ะกูขึ้นไม่ได้ด้วยกูตะเกียกตะกายอ่ะเอาชีวิตรอดกูเหมือนโดนซอมบี้อ่ะ